จบไปแล้วสองเพลงนะฮะวันนี้พยายามเอาเพลงแบบว่าคลึกครื้นเพลงสนุกมาให้ทุกคนฟังกันนะครับจะได้ผ่อนคลายจะได้ปลดปล่อยหลังจากเรียนเรียนแบบเรียนหนักเรียนหนามาทั้งวันแล้วนะฮะมีใครบอกว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับด้านการเรียนไหมให้โอกาสถามเลยมีไหม อ่ะ ถามว่าอะไรฮะ อ๋อ คำถามดีมากนะครับถามว่าพี่ฤทธิ์มีวิธีการอ่านหนังสือยังไงนะครับให้อ่านทันนะครับทุกวิชาก่อนจะสอบนะฮะเอางี้เราต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะฮะเราต้องมองว่าเราอยากเป็นอะไรนะครับคิดกันได้หรือยังว่า อยากเรียนคณะอะไรอยากไปสายไหนคิดกันไว้หรือยังฮะ ฮะ อะไรนะฮะ อ๋อพี่ขอโทษพี่หัวตึง ไม่เห็นต้องดูพี่เลย คิดแล้วใช่ไหม อ่าอ่ะเอายกตัวอย่างละกันอย่างลิศว่าลิศอยากเป็นหมอเนาะขออนุญาตยกตัวอย่างในสายที่ตัวเองเรียนละกันนะครับลิศอยากเป็นหมอลิศก็มองไปแล้วว่าเนี่ยเป็นหมอมันต้องใช้วิชาอะไรเรียนบ้างนะครับที่เน้นหลักๆก็คือจะมี ภาษาอังกฤษนะครับมีวิทยาศาสตร์พวกนี้ใช่ไหมครับที่เน้นเป็นหลักๆก็คือสองตัวนี้เลยนะครับภาษาไทยสังคมอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้ถูกไหมฮะเพราะว่าเรียนหมอเราพูดไทยได้อยู่แล้วนะฮะก็ มันก็ดูว่าคะแนนที่เขาเวทมาเนี่ยเขาเวทที่ตรงไหนมากกว่ากันเขาเวทอังกฤษเยอะกว่าเขาเวทวิทยาศาสตร์เยอะกว่าแต่อย่างตัวลิศเนี่ยลิศชอบคณิตศาสตร์อะทำยังไงอะเรียนหมอไม่ได้ใช้คณิตศาสตร์อะถูกไหม นะฮะเราก็อย่ามาแบบ มัวแบบว่าเฮ้ยเราจะเรียนหมอแต่เราจะเอาวิชาคณิตศาสตร์เข้าสู้อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เขาก็ไม่ได้ให้เยอะนะฮะแล้วก็พอไปเรียนจริงก็ไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ต้องเริ่มจากแบบว่าวิชาที่สำคัญนะครับก็คือวิทยาศาสตร์เริ่มอ่านก่อนเลยนะครับเริ่มอ่านก่อนเริ่มทบทวนก่อนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์คะแนนเยอะถ้าเกิดเราได้คะแนนในส่วนนี้เยอะแล้วก็มีโอกาสสอบติดมากกว่าเพื่อนถูกไหมฮะอ่าแล้วก็เสร็จปุ๊บวิชาที่ให้ความสำคัญเรามาภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมาเริ่มทำข้อสอบนะครับการอ่านภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ว่าเอ่อไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่านตาม grammar อย่างเดียวนะครับก็ทำข้อสอบไม่ได้เนาะเราก็ต้องมาฝึกทำโจทย์ทำอะไรไปด้วยแล้วก็พยายามฝึก reading speaking อะไรเออ speaking ไม่ได้ใช้พวก reading อะไรต่างๆเนี่ยจะได้ใช้พวก error หรือว่า grammar เนี่ยจะได้ใช้เนาะก็ก็ฝึกเอานะครับก็ลองทำโจทย์เยอะๆเอานะครับก็อย่างนี้ตอนสอบเข้า คณะแพทย์นะฮะก็ตอนนั้นเนี่ยอ่านหนังสือทั้งหมดสิบวันนะครับเพราะว่าโรงเรียนหยุดให้อ่านหนังสือสอบทั้งหมดสองอาทิตย์นะฮะก็คือสิบสี่วันนะฮะตัวลิศเนี่ยขอก่อนเรียนมาทั้งปีแล้วขอเถอะหยุดสี่วันก่อนเล่นเกมก่อนให้ เอาให้สบายอารมณ์ก่อนนะฮะก็คือแบบจะได้ไม่ต้องเครียดจะได้รีแลกซ์อะไรประมาณนี้พอเหลือสิบวันสุดท้ายเนี่ยก็ต้องอ่านนะครับอย่างอังกฤษเนี่ยอังกฤษอังกฤษมันเป็นเหมือนแบบอะไรที่ฝังไว้ในตัวแล้วอ่านมันเดียวพอนะครับคณิตเนี่ยก็เปอร์เซ็นต์น้อยอ่านมันเดียวพอนะครับวิทยาศาสตร์เนี่ยเปอร์เซ็นต์เยอะอ่านเยอะหน่อยสองวันสามวันอะไรเงี้ยนะครับเราจะต้องมา weight ให้ดีนะครับสุดท้ายก็มันก็จะไปสอบสู้เขาได้เนาะนะตอบยาวไปไหม อยากถามอีกใช่ไหมฮะ น้องถามว่าพี่ฤทธิ์เรียนยังไงให้ได้เกรดเอบล็อกระบบสืบพันธุ์ มันก็เป็นหนึ่งในวิชาที่ต้องเรียนนะครับ เราก็ต้องไปเรียนรู้ บางทีอะไรบางอย่างที่เราเอ๊ะเป็นยังไงนะ หรือว่าแบบเราไม่ค่อยรู้เรื่องแบบเห็นเพื่อนคุยกันเราแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าตัวพี่ก็ใสมาตั้งแต่เด็กนะครับ นะฮะก็เพิ่งมาไม่ใสเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับเพราะว่าได้เรียนรู้ไปหมดแล้วนะครับรู้ระบบทั้ง ทั้งภายในและภายนอกนะครับเรื่องของ จ๋า อ๋อจ้าสวัสดีจ้านึกว่ามีคำถามนะฮะก็ก็เลยทำให้ได้เอมาจริงๆก็ไม่ใช่อะไรหรอกก็อ่านปกติแหละพี่ก็อ่านให้มันเข้ากับเพื่อนได้ นะฮะ อ่ะ รอบหน้า มันยาวไปแล้ว พี่จะให้คิวน้องเป็นคิวแรกพี่จะจำหน้าน้องไว้หน้าสวยๆอย่างนี้พี่จะจำไว้นะฮะ เพราะว่าเราเหลืออีกตั้งห้าเพลงในวันนี้นะ ดีไหมนะฮะจะได้สนุกด้วยกันเดี๋ยวขั้นแบบขั้นพูดยาวเดี๋ยวบางคนเบื่อก่อนอะไรอย่างงี้เนาะเออ ไม่เบื่อเหรอ แล้วให้ร้องเพลงต่อไปเลยไหม อ่าเพลงต่อไปทุกคนในที่นี้น่าจะร้องตามได้แน่นอนนะครับเพราะว่าท่อนฮุกเนี่ยง่ายเหลือเกินนะครับไปร้องเพลงนี้กันนะจ๊ะ L O V E ครับ เอาไหนขอดูมือหน่อยแล้ว
เราทำไมไม่มี มองตรงนี้ไม่เจอ มองตรงไหนที่เจอไหนกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆตัวอะไรนั้นคือกัน เดินตามเดินตาม Oh love you Oh love you Oh baby บอกฉันโดนไม่ดีบอกฉันนี้ไม่เจอบอกฉันไงที่เจอ ไหนกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆเธอช่วยหน่อยได้ไหม อยากจะรักรักดูสักที In love เมื่อไรใจก็ร้องเป็นเพลงว่า น่ารักมาก บอกฉันโดนไม่ดีบอกฉันนี้ไม่เจอบอกฉันไงที่เจอในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆ ไม่ช่วยกันร้องเลยอ่ะ ฮะ จับมือแล้วร้องเพลงนะ โอเค รักแรกที่เราได้ไปเวลาเวลา คิดถึงกันในเวลานั้นฉันเลย Oh what I see you Oh missing you I want it Oh baby บอกฉันโดนไม่ดีบอกฉันนี้ไม่เจอบอกฉันไงที่เจอ ในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆหน่อยได้ไหม อยากจะรักรักดูสักที In love เมื่อไรใจที่ร้องเป็นเพลงว่า บอกฉันโดนไม่ดีบอกฉันนี้ไม่เจอบอกฉันไงที่เจอในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆ Oh baby บอกฉันโดนไม่ดีบอกฉันนี้ไม่เจอบอกฉันไงที่เจอในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆ ขอบคุณครับขอบคุณครับ